ไอ้คอร์รัปชันโดยถูกระเบียบเนี่ยจะป้องกันยังไงครับอาจารย์
งได้ยังไง วันข้างหน้าเนี่ยเราเราต้องรื้อกันใหม่นะครับเอ่อเราเราบอกว่ามันจะต้องมีเรื่องการลงโทษจริยธรรมของนักการเมืองนะครับมีเรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมายไอ้เรื่องพวกนี้ก็ยังพูดกันลอยๆนะครับมีกระแสตอบโต้เราบอกว่าปปชเนี่ยเรื่องการรายงานบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของของนักการเมืองของข้าราชการระดับสูงคุณทำไหมปปงการตรวจสอบพฤติกรรมการเงินนะครับของกลุ่มคนที่เรียกว่าเป๊ปหรือบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงทางการเมืองคุณทำหน้าที่กันหรือเปล่าจริงๆเขาไม่เคยทำเลยนะ
ครับ อืม
มีกฎหมายแต่ไม่เคยทำไม่เคยใช้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ก็ต้องมาลื้อกันใหม่มันมีคนที่ทำสำเร็จแล้วระดับหนึ่งอย่างเช่นกรณีของกทมท่านผู้ว่าชัชชาติมีการปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ได้แต่ว่า มันก็ก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นทำได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ใครจะทำได้สิบพรรคที่อาจารย์จดมาว่าเขามีชุดนโยบายเกี่ยวกับการปราบทุจริตอาจารย์มองว่ามีกี่พรรคในสิบพรรค
มี สี่พรรคที่ที่ทำได้ดีมากคุณชื่อได้นะ
พูดเลยครับ
โอเค
พูดได้ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยของพรรคประชาชนนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็นพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์นะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์เรียงตามลำดับอย่างนี้เลยนอกนั้นก็กระเซ็นกระสายมีเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
ครับ
แต่นะที่ผมสนใจเป็นพิเศษนะ พรรคภูมิใจไทยไม่มีไม่ได้เขียนไว้อย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการนะเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่ผมตั้งประเด็นในตอนแรกและที่คุณไปพูดกันนั่นน่ะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าพูดลอยๆเอาไว้ก่อน
อืม
อ๋อ
ครับ